ของจริงไม่อิงนิยายแน่นอนสำหรับนักชกพม่าคนนี้โซลินอูเป็นนักชกประเภทบ้าดีเดือดชกได้ตลอดทั้งห้ายกโดยไม่มีหมด เขาเอาชนะนักมวยไทยระดับยอดมวยมาแล้วหลายคน โดยสถิติการชกมวยคาดเชือกสิบห้าปีหลังของเขาแพ้เพียงสองครั้งและไม่เคยแพ้มวยไทยที่เป็นคนไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียวรูปแบบและสไตล์การชกของโซลินอูเป็นแบบธรรมดาหรือที่เราเรียกว่าแบบพื้นๆมากไม่ได้มีความสวยงามไม่ได้มีหลักเหลี่ยมและลีลาอะไรมากนักสไตล์ก็คือเดินหน้าฆ่ามันนะครับและก็ต่อยไม่หยุดอาศัยพละกำลังที่เหลือเฟือนะน็อกคู่ชกมาแล้วมากมายหลายคน โดยเฉพาะการชกกับมวยไทยนะครับก็จะเป็นไปในรูปแบบเดียวกันนั่นก็คือยกที่หนึ่งยกที่สองนะครับเขาทำท่าเหมือนจะสู้มวยไทยไม่ได้นะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เปรียบเหมือนมวยตระกูลแรมโบ้นะครับนะคือยกหนึ่งยกสองโดนก่อนนะหลังจากนั้นก็เอาคืนในยกที่สามสี่ห้าดูสิครับท่าน สำหรับฝีมือความเก่งฉกาจของโซรินอูนะครับเปรียบได้กับมวยไทยคนไหนก็อยากรู้นะครับแต่ก็จะไม่เดาส่งเดช ก็ได้ถามท่านผู้รู้นะครับนะ ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับสิงห์มณีแก้วสำลิดนะครับอดีตแชมป์ราชดำเนินและก็เป็นแชมป์ไทยไฟท์นะ โดยสิงห์มณีบอกว่าฝีไม้ลายมือของโซลินอูพอๆกับสุดสาครนะครับสุดสาครสอกลิ่นมีแต่ว่าพละกำลังของโซลินอูมีเยอะกว่าสุดสาครนะครับโดยเฉพาะความอึด และในภาพนี้ก็คือสิงห์มณีนะครับนะชกเอาชนะคะแนนสุดสาครสอกลิ่นมีมาแล้วในรายการไทยไฟท์นะครับและก็คว้าแชมป์มาครอบครอง ชนะไม่ชนะฟังพิมาศพูดสิครับ
ตัดสินได้ถูกต้องนะครับ ตามสายตาผมดูก็ว่าสิงห์มณีดีกว่านะครับ
และสิงห์มณีแก้วสำลิดก็เคยขึ้นชกกับโซลินอูมาแล้วนะครับท่าน โดยการชกเป็นไปแบบดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจตลอดทั้งห้ายกนะครับ ซึ่งผลก็ปรากฏแว่เอาเสมอกันนะครับนะตามกติกาของมวยเลดเวทถ้าน็อกไม่ได้ก็คือเสมอ แต่ถ้าจะรวมคะแนนเราต้องชนะวันเถาะและสิงห์มณีก็ได้ส่งรูปของโซลินอูนะครับว่าถูกศอกนะเนี่ยโดนศอกสิงห์มณีนี่โอ้โห พี่น้องถ้าเป็นบ้านเราต้องจับแพ้วันเถาะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องให้หมอเย็บนะเนี่ยสำหรับสิงห์มณีเนี่ยก็เอา ก็หน้าก็บวมอึ่งลึงเหมือนกันนะครับนะในการชกครั้งนั้นนะอันนี้ก็เป็นความเห็นของสิงห์มณีนะครับนะเพราะว่าสิงห์มณีเคยชกกับสุดสาครมาแล้วและก็ชกกับโซลินอูมาแล้วนั่นเองก็คงไม่มีดราม่านะครับ สำหรับการชกของพยัคฆ์สมุยกับโซลินอูนะครับเกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมดสี่ครั้งนะซึ่งก็จัดได้ว่าเป็นมวยถูกคู่คนดูถูกใจนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเราสมัยก่อนก็เหมือนกับรามอนเดกเกอร์ชกกับโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองยังไงอย่างนั้นในการชกครั้งแรกของทั้งคู่นะครับโอ้พระเจ้าเห็นไหมโซลินอูโดนเตะก้านคอนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นครั้งแรกยังงงๆอยู่นะเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับนะเอานั่นนะโดนก้านคอครั้งที่สองนะครับนะสมัยนั้นยังใช้ชื่อว่าจิ้งหรีดทองซีทรานเฟอรี่นะครับสำหรับพยัคฆ์สมุยเนี่ย เอาโซรินอูนี่โดนก้านคอเอละแนลงไปให้กรรมการนับนะครับนะ อ่าซึ่งเป็นการชกครั้งแรกนะพยัคฆ์สมุยก็นึกว่าเอาจะต้องเอาชนะง่ายๆนะสำหรับนักชกเมียนมาคนนี้นะ เนี่ยอย่างที่เราดูสไตล์การต่อยนะก็เหมือนไม่มีมาดมีทรงนะครับโซรินอูเนี่ย คล้ายๆมวยวัดบ้านเรานะไม่ได้ดูถูกนะครับท่านนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับเนี่ย เขาเป็นนักชกที่มีความทนทายาทนะครับทนทรหดนะและพละกำลังเหลือเฟือดูสิครับพยัคฆ์สมุยต่อยยังไงตียังไงเขาก็ไม่เอละแนนะครับหลังจากที่โดนก้านคอไปแล้วเนี่ย เนี่ยดูหน้าเขาสิครับเนี่ยเนี่ยดูหน้าของโซลินอูเนี่ย เหมือนกับเขาชื่นชอบในการโดนตีนั่นเห็นไหมเขาแลบลิ้นเนี่ย เนี่ย ในตอนนี้ยังมีอาการมึนงงอยู่นะครับเนี่ยโดนจ้วงแล้วจ้วงอีกทั้งศอกทั้ง อะไรเนี่ยทั้งเข่าเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยพยัคฆ์สมุยก็ตีแล้วตีอีกเอาและต่อมานะครับเอาพอมาถึงยกที่สามสี่ห้าก็เป็นดินแดนของโซลินอูนะครับ ตามสไตล์ของ นักชกตระกูลแรมโบ้นะ เอาพยัคฆ์สมุยเนี่ยก็โอ้โหตอนนั้นก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับนะ เพราะว่าอายุน้อยกว่าโซรินอูสองปีนะครับนะ เนี่ย เขาต่อยไม่หยุดจริงๆนะครับท่านนะ เดี๋ยวก็เริ่มตั้งแต่ยกแรกไปถึงยกห้านะที่นักชกเมียนมารายนี้ สามารถต่อยได้โดยที่ไม่เหน็ดเหนื่อยมันเถอะนอกเหนือจากลูกที่โดนสวนร่วงลงไปเท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหม เราต้องล้มลุกคลุกคลานนั่นแหละเนี่ย ทั้งหัวทั้งหมัดทั้งอะไรเขาก็ทนนะครับนะโดนหนักๆไม่เป็นไรเนี่ยเอาเราต่อยจนเหนื่อยเอา บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะเอาก็ต้องเข้าใจว่าในการต่อยไม่หยุดนะครับ เราก็ต้องสวนเป็นระยะระยะนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันก็มีอาการเหน็ดเหนื่อยนะครับท่านนะก็ต้องบอกว่าเขาปอดใหญ่นะ เนี่ยกำลังดีกว่านะความอึดความทนเนี่ยโอ้โหมาเต็มนะ และบางครั้งถึงแม้ว่าฝีไม้ลายมือเขาจะเป็นรองเรานะครับท่านเนี่ยเนี่ย ดูสิครับนะ และเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่มวยไทยแพ้โซลินอูนะครับไม่ได้โดนอาวุธอะไรหนักหน่วงนะครับ แต่เป็นการหมดแรงนะครับนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาต่อยไม่หยุดเลยเอาสามนาทีนั่นนะทั้งหัวโขกเข้าไปเนี่ยเอาก็เป็นกติกาของเมียนมานะครับนะ และที่สำคัญนะครับนะถ้าใช้ศีรษะกระแทกกันเนี่ยเราไม่คุ้นเคยนะเพราะไม่เคยชกแบบนี้นะ เมื่อหัวตำกันนะครับนะเขาก็เป็นปกตินะครับเพราะเขาชินนะส่วนมวยไทยก็ออกอาการมึนงงครั้งแรกเสมอกันไปนะครับเพราะน็อกกันไม่ได้ตามกติกามาดูครั้งที่สองสิครับท่านจับตาดูให้ดี ห้ามกระพริบตานะครับนะ เห็นไหมนั่นนะโอ้โหพระเจ้าโซลินอูโดนศอกของพยัคฆ์สมุยนะครับท่านนะถ้าเป็นกติกาสากลทั่วไปยังไงพยัคฆ์สมุยก็ต้องชนะน็อกนะครับ แต่กติกาพิเศษของพม่าก็คือ ขอเวลานอกได้สองนาทีนะ เนี่ยถ้ากรรมการนับเนี่ยรับรองถึงสิบแน่นอนนะ โดยการขอเวลานอกได้สองนาทีในระหว่างที่กำลังจะถูกน็อกนะครับก็ทำให้ซอลินอูได้เปรียบเพราะเขาเป็นนักชกประเภทแรงปลาย ถ้าต้นยกน็อกไม่ได้นะปลายปลายก็มีสิทธิ์หมดแรงแพ้ได้เพราะกติกาของมวยเลดเวทพม่าเป็นแบบนี้นี่เองนะจึงทำให้โอกาสที่เราจะเอาชนะน็อกโซลินอูมีโอกาสน้อยมากนะและการชกครั้งที่สองกับครั้งที่สามนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระหว่างพยัคฆ์สมุยกับโซลินอูนะปรากฏว่าเสมอกัน รวมทั้งสิ้นสามครั้งเสมอกันและก็มาดูการชกของทั้งคู่ครั้งที่สี่นะครับท่านซึ่งก็ชกไปไม่นานนะโดยการชกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงย่างกุ้งประเทศพม่าในรายการเมียนมาเลดเวย์เวิลด์แชมเปี้ยนชิพท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสานเอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอันหลังจากที่ได้บอกข้อมูลไปแล้ววันเถอะมาเบิ่งที่ล่ะ ตีกันคักๆแล้วกางเกงแดงนะครับเนาะโซลินอูนะครับสำหรับพยัคฆ์สมุยกางเกงสีน้ำเงินนะ เอา อันนี้ก็เพิ่งตีกันไปนะครับเมื่อ สองสาม เดือนเนี่ยสองเดือนกว่าๆเนี่ยเห็นว่านะโซลินอูเนี่ย นักชกชาวเมียนมานะครับนะ ก็อยู่ในมุมแดงนะครับกางเกงสีแดงวันเถาะเอา อายุสามสิบเอ็ดปีนะ สำหรับพยัคฆ์สมุยเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีนะครับเนอะนักชกจากจังหวัดที่ไม่มีกระเทียมรับประทานนะครับอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่กระบี่ไร้เทียมทานอากามาแล่หนักชอกจากแดนทักษิณนะครับเนาะ มุมน้ำเงินบันเถาะ สำหรับมุมแดงนี่ครับพม่านะเอาเห็นบ่ตีเขาดุกสวงกันตัวสำหรับโซรินอูโซรินอูว่าจังไรจ้วงมัดแล้วเอา อันนี้พยัคฆ์สมุยนี่ก็รับหมัดมารับศอกมานะครับนะ เอาศอกเนี่ยไว้สกัดอย่างเดียวเนี่ย เอาเพราะว่าโซลินอูเนี่ยเคยเคยแตกหลายครั้งนะครับ จนหัวเนี่ยหมุนแอบแฮบหมดนะเนี่ยมีแต่รอยเย็บ เอาเห็นบอตีเขาลำตัวแล้วเอา มาดูสิครับว่าล่าสุดนี่ครั้งที่สี่นะเนี่ย เป็นยังไงนะเอาเราหนุ่มกว่าสองปีนะเนี่ยต้องระวังหัวนะเห็นบ่นะหัวต่ำมาแล้วนะ เอากรรมการอะแยะออกมาปะนะเอากรรมการแยกออกมาก็ตีกันต่อทันตัวนั่นเห็นไหมเห็นตัวโซลินอูเนี่ยก็ลุยตามสไตล์นะครับนะเอาแต่เขาแก่กว่าเราสองปีเนี่ยก็ก็ยังถือว่าไม่ห่างนะครับ เอาว่าแจ้งใดพยัคฆ์สมุยเอาแยะออกมานะกรรมการว่า เอาอันนั้นนะ ก็ดูเขาใช้ร่างกายเปลืองเหมือนกันนะครับสำหรับโซรินอูนี่โอ้โห มนุษย์ผีดิบ มนุษย์เหล็กกันนะมีความแกร่งและความอึดผิดมนุษย์มนานั่นเห็นป่ะนั่น เอา อยู่ใกล้ๆเขาก็ตีหมัดได้นะครับนะ ทั้งหัวโขกทั้งต่อยหมัดเนี่ยเอาระวังยากเหมือนกันเอาว่าจังไรพยัคฆ์สมุยเตะไส้แล้วเอา ซื้อพยัคฆ์สมุยบัดบ้านบัดยุกกับบี้หากินเอานั่นเจอเขาตีเขากกหูกันนั่นเอาข้าโอ้ยเอาฟันศอกสวนนะครับ เอาถ้าโดนลูกนี้ก็เว้ยตายแล้วนั่นเห็นบ่ตีมัด เอาโซลินอูตีเขาลำตัวเนี่ย เนี่ยหมัดเขาตีได้ดีจริงๆนะ แยะออกมาอีกเทียนึง เอากรรมการแยกออกมา หมัดเขาตีได้ทุกทิศทุกทางนะครับนะอยู่ใกล้ๆก็ตีได้นะ เนี่ยทั้งหัวตำทั้งหมัดทั้งสู้แนววันทอง เอาแม่ยังมืนตีวังหันเอานั่นเห็นบ่ เขาลวงลำโตนะเอา พยัคฆ์สมุยนี่ต้องเน้นศอกนั่นเห็นบ่นั่น ไปปิดป้องไปงอดโอ้โหพี่น้องเอ้ยดังบึ้มรถวังหันศอก แต่ว่าบ่ถือ เอา เอาถ้าเกิดทันแล้วก็รุ่นเดียวกันกับไอ้พรานศอกร้อยเข็มนะครับถ้าเป็นยุคเดียวกันรุ่นเดียวกันเนี่ยโอ้โห เจอยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิเนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ้ย บ่อยากคืดวันเถาะ เอาพยัคฆ์สมุยยังเป็นไฟตั้งรับนะครับเห็นว่าตีเขาแต้หูดังเสียบโอ้โหเอาก็เจอซอยไปข้างขึ้นด้วยกันเบาๆ เห็นว่าเขาตีเขาลำโตนั่นนะเนี่ยเอาพยัคฆ์สมุยฟันศอกอะไรว่างหันโอ้โห เอา เอามาเที่ยวนี้นะครั้งที่สี่เนี่ยโอ้โหรับศอกมาเป็นอย่างดีนะครับ เห็นว่าศอกมันแหลมว่ามันมีดไปแหลมบรดนะ ลองเบิ่งที่ภาษาโซลินอูนะครับนั่นเห็นบ่ เนี่ยไม่ยืดระพนะโซลินอูเอาตีเขาลำโตเจอศอกสวนเบาๆอะแยะออกมาอีกครั้งหนึ่งพนะ เอาตั้งแต่มาลงมวยเขมรลงมวยพม่าเนี่ยบ่ค่อยพ่อเฮ็ดตะปู <laughs> เฮ้ยอีหยังเอานิ้วสวกตาละทีนี่เอา เอาโดนนิ้วสวกตาเนาะครับเนาะเนี่ย เอา ลองเบิ่งเต้ เอาเมดยกที่สอง เอาหลังจากเมดยกที่สองแล้วที่นี่ก็ ห่วย ยกที่สามทอนตัวบัดนี้ไหมเนาะ เพราะว่าตัดยกหนึ่งยกสองโฮมกัน เอายกที่สามมาแล้วสิครับว่าเป็นยังไงนะครับนะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับนะเพราะว่าไอ้ภาพอาจจะพอผุ่มผูนะ แต่รับรองว่ายกที่สี่ภาพจะชัดขึ้นแน่นอน วันเถาะเห็นว่าเขาตีเขาลำตัวพยัคฆ์สมุยแท่งเขาเอา เอาพยัคฆ์สมุยไม่เน้นเตะนะครับนะ ถ้าต่อยแบบนี้เนี่ยการเตะเนี่ยจะทำให้หมดแรงง่ายนะ แย่ออกมาพนะกรรมการว่า เนี่ยเน้นมัดเน้นศอกแล้วเนี่ย ตีศอกอย่างเดียวตัวนั่นนะเห็นบ่ดังโปกบัดนึงเออ ทนได้ทนไปตีล่ะ เอาเขาตีเขาลำตัวเอาลอกมา เอานั่นเห็นบ่เห็นบ่หักแท่งแล้วโอ้ยล่องเบิ้ง เอา ล่องเบิ้งกันตัวเนี่ยเห็นบ่ตีเขาลำตัวนั่นอัปคัตแท่งเขาน่ะเอาฟันศอกนั่นน่ะเอาต้องตามตำราบ่ต้องตามตำราบ่ ตีศอกกันตัว เอาเรื่องการใช้หัวนี่เราก็คุ้นเคยนะครับนะเพราะว่าชกมาบ่อยนะ เนี่ยพยัคฆ์สมุยเนี่ยก็อยู่ไว้ อยู่ประเทศไทยก็ฝึกกันแล้ว อยู่เกาะสมุยมาเสียต้นมะพร้าว พยัคฆ์สมุยฮัดโขกนั่นแหละ เอานั่นเห็นบ้านแล้วเห็นบ้านฟันศอกนั่นน่ะอัปคัตกระพองกันโซลินอูตีเขาลำตัวเอาพยัคฆ์สมุยตัดสายเข้าลำตัวเหมือนกันนะครับเนอะ ล่องเบื้องเนี่ยเขาตีขัวมาบ่ถือมันเถอะพยัคฆ์สมุยตีเขาลำตัวคือกันโอ้โหแต่เขาก็ทนเอาฮุกซ้ายตัดลำตัวเนี่ยโดนจังๆนะแต่ก็โอ้โห ไม่สะทกสะเทือน เอากรรมการแยกบ่ คือซองมึงด่าเขาคักแกกรรมการนั่น เออแยกทำไม มวยกอดกันนั่นเอาแยกออกมาพะนะ เอากรรมการแยกออกมาเอาว่าจังไดโซลินอูเอาเริ่มจะแก่นะครับนะอายุก็สามสิบเอ็ดแล้วนะ นี่ผมก็เริ่มจะเป็นเดินยนหน่อยแล้วตรงหน้าผากนะ เอานั่นเห็นว่าเจอศอกบ่ เนี่ย เว้ยเตรียมงัดศอกมายังดีไหมเนาะ รับรองแตกคักคักโซลินอู เอาเขาตีเขาข้างกันไตแล้ววะเนี่ยเออ เอาเนี่ยเนี่ยก็เริ่มกันศีรษะเป็นแล้วนะครับนะ ตอนแรกๆเนี่ยก็โอ้โห เขาโขกเข้าหน้าเนี่ยตาตูบตาโปหมดนั่นแหละเอาเมื่อยกที่สามนะครับนะเอาตามที่รับปากไว้ว่ายกที่สี่ภาพจะต้องชัดกว่าเก่านั่นแหละ ล่องเมืองเปียง พวดนะเห็นบ่กรรมการนั่นนะ เยอะที่สี่พนะเอาเสียงระฆังดังแม่งแบบนึง เอากลับมาแล้วยกที่สี่สิครับนั่นเห็นบ่นั่นยกที่สี่ โซลินอูเป็นไฟขยับของเอาถีบไส้เขาหนักขา เอาโซลินอูเนี่ยก็เริ่มจะ เริ่มจะไม่เหมือนเดิมหน่อยแล้วนะครับนะ เพราะสังขารแล้วก็เป็นนักชกประเภทลงทุน เนี่ย เอาเอาทำไมเอาทำไมนั่นดักมัดดักศอกกันโอ้โห ฟันศอกแต่ละบาทพี่น้องเอ้ยน่ากลัวจังเลยเนาะ ศอกพยัคฆ์สมุยเนี่ย เอาโซลินอูถีบน้ำ ว่ายังไงยกที่สี่ เอายับไว้นะครับเนาะ ต้องใช้สไตล์แบบวันเฉลิมนะโอ้โห ทั้งยับทั้งฟันศอกทั้งกันแล้วก็ แอละแน่เหรอพ่อมาเอาว่าจังไหน เอาน่ะนะ แย่อ๋อเออนะ ที่ขั้นเบ้าเสียงกรรมการ <laughs> เอาโซลินอู เอาทำไมพยัคฆ์สมุยเอาหนุ่มแน่นกว่าเขาสองปีนะเอาน่ะนะเอานั่นมื่นน้ำ เอา เอาหมื่นนี่ก็แปลว่าลื่นนั่นแหละครับเนาะหมื่นน้ำเนี่ยก็แปลว่าลื่นน้ำ เอาหน่ะเขาตีเขาล่ำตัวแล้วนะนะเห็นว่าหัว เขาต่อยไปหัวเขาก็โขกขึ้นบนนะครับเนี่ยเห็นไหมต่อยได้เนี่ยเนี่ยต่อยได้ไม่หยุดเนี่ยเห็นว่าศอกเนี่ยเอานั่นนะศอกนะเอาดักมาเป็นระยะเนี่ยต้องดักศอกมาเป็นระยะระยะนะครับนะ อย่าไปก้มกูจูอันแล้วไปก้มกู้สู้ใส่เขาเขาก็ตีแล้วอันนั้นเห็นว่าเขาตีขมับเอานั่นโอ้โห เอานั่นนะลองเบิ้งศอกบ่ เอา จากว่ามาภาคมวยเห็นมาเสียมวยดอกห้ากิน เนี่ยจามศอกไปเรื่อยๆนั่นนะอย่าไปก้มเนี่ย เนี่ยลูกนี้ลูกถนัดเขานะครับล็อกคอแล้วต่อยท้องเนี่ย เนี่ยมวยไทยหมดแรงแพ้เพราะแบบนี้แหละ หลายคนนะนั่น เอาหน่ะเห็นว่าหัวเขาดุดไปนั่น ถ้าเป็นวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อน้องชกนะครับนะก็จะใช้ตรงศอกนี่ค้ำหัวคู่ชกไว้นะครับเนาะ พอเผลอก็จะซิดบับเลยล่ะ แย่ถ้าแม่นะมั่วนะกรรมการว่า เอา พละกำลังก็ยังไม่ลดน้อยถอยลงนะครับสำหรับพยัคฆ์สมุยเนี่ย เอาแสดงว่าซ้อมมาดีนะ เพราะเขาเจอมาแต่ของหนักๆทั้งนั้นนะเนี่ยเป็นนักมวยประเภทใช้ไอ้ร่างกายนะเนี่ยเห็นว่าเขาตีอีกแล้วฟันศอกโอ้ยอ้าวอ้าวว่ายังไงเมื่อกี้ดังดังอยู่ที่บังหันดังป๊อกไหม ได้ยินอยู่ไหม เฮ้อเอาอีกทำไม ว่ามันแตกละตีเฮ้อ อ้าว เนี่ยโดนนะครับศอกเมื่อกี้เนี่ยเอาต่อยขวน่ะเราลองเบิ้งเอาแท่งเข้าตัวเอาฟันศอกนะเห็นไหมเห็นตัวเฮ้อเนี่ย คือดังแดงจึ้งครึ่งแล้วปะเนี่ย เอาก็บอกไม่เป็นไรพนะก็ว่า เอานั่นนะเอากรรมการแยกออกมา เฮ้ยเนาะ อ้าวแตกจริงๆพี่น้องเอ้ยเอาเดียดกระไดดัวไดดวงทนแล้ว เอามดยกที่สี่อ้าวเอาคราวนี้มาดีนะครับเนาะ เมื่อก่อนนี่ก็ก้มกูจูกูจูให้เขาตีนะพยัคฆ์สมุยเนี่ย เอาหลังจากที่มดยกที่สี่แล้วก็ยกที่ห้าซะแล้ว เอามาแลกภาพชาก้อนสนะเนี่ย ว่าโดนลูกไหนแตกเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นลูกนั้นนะครับเนาะ ลูกที่โดนนั่นแหละ เอาเนี่ย เอานี่ภาพซาเฮ้ยซกอีหลีภาพซาดิเนาะ เฮ้ย เอาเป็นภาพช้านะครับ ภาพช้ายกที่สี่เนี่ย นี่ลูกถนัดเขาเนี่ยก็คือล็อกแล้วก็ตีเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขากระแทกไปแต่ละบาทเนี่ยก็โดนศอกสวนนั่นอ้าวนั่นเห็นไหมเนี่ย นี่นี่นี่ลูกนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยดังโปกหลด เนี่ยเห็นบ่ทั้งมัดทั้งศอกเนี่ย ล่องเบิงปี เอาต่อไปมาแล่ยกสุดท้ายยกที่ห้าบัดที่นี่ เพื่อนนะเห็นบ่เห็นบ่วี่ผาเห็นบ่นั่นแล้วนั่น ผาขาวบุ้ยมาโพตอนนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ว่ามันหยวกกล้วยย่างได้ ยกที่ห้า เยอะที่หาได้สูพะนะ เอ้ยสิธรรมดาได้พวนนะไว้นั่นพ่อใหญ่หนึ่งข้างมาบ่ำนั่งอยู่น้ำไหลเงี้ยหยดหยดอยู่ มาเบสาโยป้าพะนะละว่า เอาระวังพักยกที่สี่นะครับเนาะโอ้โห เอาต่อไปก็มาดูยกที่ห้าที่เอาหน่ะขึ้นมาดูเทียไทยอีหล่า เฮ้อ บุ้ยพี่น้องเอ้ยแขนอันตันเนาะครับเนาะ เอ้ยล่องเบิ่งแล้วเอานั่นเอาเนี่ย คือเป็นภาพเก่า เอาน่าจะเป็นภาพเก่าเนาะครับเนาะเขาเขาบอกว่ายกหนึ่งสองสามไม่ได้ดูนะ อ่ะก็เลยมามาเบิ้ลให้ยกที่ห้าวันเถอะ เอา ว่าจังไดล่ะหลังจากที่พักยกแล้วน่ะ เว้ยแตกมาย่าน่ะแล้วอันหัวของไอ้ซ้อลินอู มาเบิ่งยกที่ห้าบาทที่นี่ว่าสิเป็นยังไงทอนตัว ต่อตาไปเยอะที่ห้าตีมวยทาให้นะสิให้ได้ เอาว่าจังไดยกสุดท้ายนะ <laughs> ล่องเบิ้ง เนี่ยก็แก้ทางมวยมาเหมือนกันนะครับเนาะ หลังจากครั้งล่าสุดมาก้มกูจูกูจูให้เขาตี ไว้เทียนี่กับพยัคฆ์สมุยก็ใส่ศอกแล้วก้มมาที เอาโซลินอู ชกกันสี่ครั้งไม่รู้ผลแพ้ผลชนะนะครับเสมอ แต่เราก็ ตีโซลินอูลงแอละแนไปสองครั้งแล้ว เอาว่าจังได แต่สังเกตดูนะครับว่าโซลินอูนี่ไม่ห้าวเหมือนเดิมนะ ก็คงจะร่างกายก็คงจะเริ่มรุยๆหน่อยเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยตีขวามาไฟสมุยฟันศอกกันแล้ว ล่องเมืองที่คนกระบีเอานั่นเอาเลือดออกอีกแล้วเอาเอานำทำไมศอกเฮ้อ แต่เขาก็ก็ไม่มีหมดเหมือนกันเอานั่นจ้วงด้วยมัดขวาเนี่ย เนี่ยเขาต่อยขวาแล้วต่อยลำตัวแล้วก็เอาหัวโขกนะ เอาแต่หัวก็เริ่มมีปัญหานะครับนะ คงจะไม่กล้าโขกแล้ววันเถาะ เฮ้ยโขกมากกับโขกกลับแต่ผู้ใดสิแตกใหญ่ก็กันเอาน่ะเห็นว่านั่นเอาหัวหมวนมากบ่กล้าโขก <laughs> เอาว่าจะโขกนะครับแต่ไม่กล้า บะได้แท้หัวกูแตะพนันละวะ เอาทำไมพยัคฆ์สมุย เอา คนตีไม่เหมือนคนเชียร์คนบอกนะครับเนาะ คนที่เก่งๆที่บอกดีๆนั่นแหละตีไม่เป็นเอาเห็นบ่นั่นเห็นบ่เขาตีท้องเอาแม่เอาแม่หัวโขกทำไมเอาฟันศอก เอา แต่โซลินอูเนี่ยสังเกตดูให้ดีนะครับเขาหลบศอกเป็นนะ ที่เอาหัวมนเข้าไปเนี่ยไม่ไม่ใช่มนอย่างเดียวนะ เขาจะเขาจะแกงหัวหลบศอกด้วยวันเถาะ เนี่ยเห็นว่าเนี่ยเขาตีเขาลำตัวเบาๆเอาเดียดได้ดวงได้ดวงแล้วเอาทำไม นะเอานั่น เนี่ย ไอ้ก็เอาหัวมาก่อนนี่ก็โอ้โห สับรถแล้วเนาะเอาเอานั่นเอาแท่งคอเข้าไปนะเอานั่นนั่นเห็นบ่กรรมการแยก อ่าเขาบอกไม่เท่าไรนะครับเนาะ เอาพยัคฆ์สมุย เขาแตกปานนั้นยังถอยอยู่เนาะ อะไรที่เขาว่าคนมักบอกมักไอ้วิเคราะห์วิจารณ์ส่วนมากสิตีบ่เป็นแต่ถ้าเป็นมวยไทยด้วยกันนะครับชกมวยด้วยกันเนี่ยเขาจะรู้นะ ว่าการเหนื่อยการอะไรมันเป็นยังไงนะ แต่เกจิคีย์บอร์ดไม่รู้จักความเหน็ดเหนื่อยแล้วครับเห็นว่าเขาตีหัว เอาดักบ่ศอกนะ เอาแผลก็เลือดก็เริ่มไหลออกมาไหลดัวไหลดวงออกมาอีกแล้วเห็นบ่นะโอ้ยอ้าวอ้าวโดนนะครับเมื่อกี้นะเอาว่าจังไดจับแพ้บ่เฮ้อ แต่ว่าก็อ้าปากเซเวเซเวแล้วล่ะพยัคฆ์สมุยนะนั่นเห็นว่าเขาตีงอนต่อ ตีงอนต่อตีงอนกลางหลังกันแหละ เอาแต่ไอ้ พยัคฆ์สมุยก็มองกรรมการนะครับเนาะ แต่พม่าเนี่ยเขาไม่ฟาวนะ อ่านั่นเมิดยกสุดท้ายหากินเอ้ยเอา เขาก็ถือว่าทำดีกว่าเกือบจะกว่าทุกครั้งนะครับสำหรับพยัคฆ์สมุยนะ อ่าสำหรับมวยพม่าเนี่ยถึงจะเสมอแต่เขาก็มีศักดิ์ศรีนะครับนะ เขาก็จะคุยว่าเอาคนนั้นแตกคนนั้น ใครโดนเยอะใครโดนน้อยนะ วันเถาะเอานี่มาแลภาพซ่านะเห็นบอสศอกนะ นั่น เอามาครั้งล่าสุดนี่ก็ศอกเยอะกว่าเดิมแล้ว เนี่ย เมื่อก่อนไปก้มให้เขาตีอย่างเดียวไหมเนี่ยครั้งนี้ยังมีศอกอันนั้นนั่นนั่น เอา ล่องเบิงตี กับพยัคฆ์สามุย แต่ว่าการชกครั้งนี้นะครับรู้สึกว่าโซรินอูนี่จะโหลดลงมาหน่อยนะ ไม่หน่อยละเกือบครึ่งนะ ความโหดความเอียงนะ เอาว่าจังไดล่ะผลการชกก็เสมอกันไปนะครับตามกฎกติกาของมวยเลดเวทพม่า ถ้าน็อกไม่ได้ก็เสมอวันทอ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ